โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมthejackเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับมันจะพิเศษตรงที่ <laughs> ทางพี่มายาลาบนะครับผมโอเคคนแรกคนแล้ว มา1-1กับผมนะครับอันนี้1-1สดๆเลยนะครับ บาเลตนะครับ
Nope.
โอเค มาแล้ว มันก็จะตึงๆหน่อยนะ โอ้ยมาเลย โอ้ เชี่ยเกือบตาย เกือบตายอ่ะ นี่มายาลาบอย่างเก่งมุ้ยเอาว่ะ คือพี่เขาขอดู1-1นะครับผมอันนี้เกิดประชันชิดมากเลยนะอันนี้ผมเข้ามาผมอัดแล้วเล่นเลยนะครับ พี่เขา FC นะครับ FC นะครับผม บาเลตยังตึงนะครับจริงๆก็เป็น ID เขาแหละ <laughs> ผมไม่ได้ไปเอาเข้ามาเอา ID เข้ามาไงอยู่ข้างล่างเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างล่าง เห็นข้างล่างอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เราสับสนกันนะครับ อันนี้เราสับสนกันนะ เดี๋ยว
Nope.
<laughs> อันนี้คือดวลกันสดเลยนะครับ ห้ามล้ำเขตนะครับบาเลตห้ามล้ำเขตนะครับสไน ห้ามล้ำเขตครับ เอาเร็วเอาเร็วแพ้ไม่ได้เลยครับศักดิ์ศรี
Nope.
ศักดิ์ศรีครับ มุมนี้เล่นยาก มุมนี้เล่นยาก มุมนี้ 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 ไหนวะ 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 อะไร เอาวะเอาวะ มันตึงมากครับทุกคนพี่เขาเล่นเก่งนะพี่เขาเล่นสไนเก่งมาก โอ้ย
Double kill.
นี่ นี่นี่
Nope.
นี่ เอาเรื่อง จริงๆผมกับพี่เขาได้พูดภาษาเขมรกันนะครับ มาดิ มา เฮ้ยเจอแล้วเมื่อกี้เนี่ย เจอนะ เจอนะเนี่ย เฮ้ยแต่ บาเลตมันเสียศูนย์ป่าวะ
Triple kill.
บาเลตลืมซ่อมมาเนี่ยฮะ รู้สึกแบบยิงไม่ออกเลยอะไรไม่รู้ เจอแล้วเกือบโดน เอาแล้วกระสุนหมดแล้วกูทำยังไงเนาะบานนี้
Nope.
เฮ้ยพี่เขาไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ วี Barrett หนักๆแน่นๆ <laughs> เอาเรื่องเลยอ่ะ ดีแอบทัน เฮ้ย ต่างคนต่างสไนนะครับผมแม่นนะพี่ก๊อตแม่นมาก เอาวะเอาวะ มันต้องได้แล้วแหละสักเกมนึง เนี่ยอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นปะ อยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่างครับ แวบๆไหมเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยผมชอบ Barrett มากนะแน่นๆเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้ผมขอดวลพี่เขาอีกนะ ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับผมขออภัยด้วยนะครับเด็กแว้นมันเยอะแถวนี้เด็กแว้นมันเยอะจริง เสียงรบกวนเนี่ยกระจัดกระจายไปหมดเลย ผมเด็กติดเกมครับ โอ้ย เดี๋ยวหาว่าเปิดมาคูแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ผมสับ QQ ครับผมสับ QQ เนาะทุกคนรู้ดีนะครับผมสับ QQ ครับ โม โมโมโม <laughs> ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมจะท้าดวลไปเรื่อยเลยนะบอกก่อน จะท้าดวลกับทุกคนเรื่อยๆเลย มาแต่ก็อยู่นี่ นะ นะ นะหาผมไม่เจอ โอ้ย <laughs> นิดเดียว อุ้ยสไนพี่เขาแรงอย่างวะให้แรงกว่า Barrett อีก ฉายาปะเนี่ย เนี่ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยเนี่ยอยู่เนี้ยเนี่ยอยู่เนี้ยเนี่ย ไม่ลำเคแล้วกูลำแล้วอุ้ย เฮ้ย เอาเรื่องพี่เขาเก่งว่ะเฮ้ย พี่เขาตึงแล้วครับทีนี้พี่เขาตึงแล้ว FC พี่เขาทีนี้กู คือมันไม่ทางได้มันไม่มีทางสองนัดนะคือพี่เขายิงผมจริงๆถ้าเป็น Barrett เหมือนกันอ่ะผมโดนนัดเดียวคือผมตายเลยนะจริง แต่ผมไม่ใช่แต่ผม Barrett ไงแต่พี่เขาเป็นปืนไอ้แท็กไง เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ผมยิงขาเขาไม่ใช่เหรอ มันบั๊กครับมันบั๊กตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยใกล้ๆเลย เฮ้ย ซูมผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เนี่ยเฮ้ยแปลกวะ แปลกๆนะเนี่ยเฮ้ย จริงๆพี่เขายิงผมนัดเดียวผมตายนะจริงพี่เขาเก่งนะ เอาเรื่องอ่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง เอาเรื่องเลยนะ ได้ยิงแล้ว โอ้ แรงจังวะ อีก3 นาทีครับอีก4 นาทีไปตีตี เลขกลมๆเลขกลมๆเลขกลมๆ อุ้ย เป็ดเนี่ยบังตาจังเลย เดี๋ยวกระสุนหมดครับ มุมดวลกันครับมุมนี้ โอ้ย เอาแล้วนะฮะเอาแล้ว คือทุกครั้งคือเล่นคือกูชนะนะ แต่รอบนี้ก็ดวลกูแพ้นี่จบเลยนะ เขินกล้องปะเนี่ย อุ้ยปืนเขาแรงนะ FC ครับ FC พี่เขาเลยนะฮะ
Nope.
บาเลตแพ้เทคเนี่ยกูอายตลอดชีวิตเลยเนี่ย เดินยอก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  เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ อย่างห่าเลยแม่ง อยู่ไหนวะ อันตรายที่มองไม่เห็นนะ พี่เขาหลุดไปเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเอา เอามองพี่เขาไม่เห็นนะเกินไป เขาวิ่งมาจากทางฝั่งโน้นอะ โดดผ่านนะเห็นนะโดดผ่านเมื่อกี้เห็นนะไอเห็นเจ้ายุซุมือ โอ้ยพี่กระพริบพี่กระพริบ
Double kill.
นอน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  ผมชอบ Barrett นะเป็นปืนที่ผมชอบมากแต่ผมไม่มีไงปัญหาแม่งหาซื้อไม่ได้แพงด้วยนะปัญหา
Triple kill.
Barrett แม่งยังแพงเลยอะ <laughs> แต่สักวันหนึ่งผมจะมี ID ที่ผมมี Barrett ถาวรและเป็น Gmail ผมถาวรเลยนะครับ สักวันหนึ่งแหละ เอาจริง
Chain killer.
อ้าว เริ่มคมซะแล้วเล่นเล่นไปเล่นมาแม่งเข้ามือซะแล้ว Barrett เนี่ย โอ้ย โอ้ย <laughs> ยิงพี่เขาเยอะเกิน <laughs> ไอ้อย่าลืมดูสกอร์เลยแม่ง ไหนวะ ซูมรอเลยเนี่ย <laughs> บอกเลยผมซูมรอเลยนะพี่ก๊อต อันนี้ชื่อยักษ์นะครับจริงๆเขามีไอดีชื่อยักษ์อยู่ในแคนเก่ามาริบาลนะครับ ถ้าเจอก็ฝากทักทายพี่เขาด้วยนะครับผม ถ้าเจอฝากทักทายพี่ชายผมด้วยนะครับผม เรามาดวลกันขำๆเนาะ
Nope.
10 นาทีโคตรมีความหมายอะ <laughs> 10 นาทีโคตรมีความหมาย เอาเข้าไปว่า เดี๋ยว พี่เขาจะว่ากูเล่นมาโคเปล่าวะเหี้ย เอ้ยเอาเรื่อง แรงนะปืนพี่อะ ปืนป่าแม่งโคตรแรงเลย นะ นะ ออกมาทางไหนอะ
Red team win.
โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็ฝากขอบคุณพี่ชายที่แสนดีของผมด้วยพี่ก๊อตนะครับชื่อยักษ์นะครับผมในแคนก่อนมาริบานนะครับยังไงก็ฝากไป ยังไงก็ถ้าเจอพี่เขาฝากทักทายพี่เขาด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคำพูดไหนที่ไม่พอใจหรือว่าคำพูดไหนที่ไม่ดีนะครับผมฝากทุกคนแบบว่าไม่ต้องใส่ใจนะผมเป็น character ของผมเองเนาะโอเคนะผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมจะไปหาดวลกันอีกนะครับผมโอเคแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับบาย